อันนี้บานอย่างคักเลยครับ
อันนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เอ็มสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าล่ะเด้อค่ะ เห็ดก็เริ่มออกหลาย มื้อนี้หลายกว่าเมื่อวานอีก เข้ามาเบิ่งทางในเลยค่ะ คืออันมันใหญ่ ใหญ่คักกว่าเมื่อวานน่ะนะ เบิ่ง
ป๊าด นี่แม่พวกนี้
เนาะ อันนี้ทีๆ เลยดอก อันนี้ โอ้ย เป็นกระจุกกระจุกอยู่ค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สั่งมาอีกคือเก่า มีลูกค้าสั่งมาอีกคือเก่าเด้อค่ะ
ป๊าด อันนี้บานอย่างคักเลยครับ
เนาะ แบบกะสิใหญ่แน่ หัวแต่บานล่ะ เพราะว่ามื้อวานนี่ยังเล็กๆ อยู่ ป๊าด ใหญ่แฮง ใส่ละหม่องจับเฮาอะ
เอาออกได้บ่
หาหม่องจับบ่ค่อยถืก นี่ ใหญ่ มีแต่ใหญ่ๆ อะ เห็ดแบบเก็บสดใหม่ทุกมื้อเลยเด้อค่ะ ตัวนี้เนาะ โอ้ย มีอันหลายคนที่เพิ่นสั่งมาเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็สั่งบ่คู่กันพี่น้อง เอ็มก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาหลายๆ เด้อจ้า อุดหนุนลูกหลานเนาะค่ะ เนี่ย ว่าแต่อันเอ็มลองเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นก็สิให้ความสนับสนุนอุดหนุนดีๆ พ่อแม่พี่น้องกันบ้านนางิ้วเฮาเนี่ยค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สั่งหลายคนอยู่ เคียงก่อนข้างนอกนี่แหล้ว เดี๋ยวหาหม่องจับก่อน อ่ะ พี่แจ็คถือไว้นะ มีแต่ช่อใหญ่ๆ ค่ะ อันเอ็มซิมเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เมื่อวานที่ว่าอั่น คือจั่งแบบเฮาคิดไปเองเนาะว่าเพิ่นสิบ่อยากได้จั่งซี้แหมค่ะ แต่ที่จริงแล้ว ดอกใหญ่ๆ น่ะแซ่บแฮง
มันนุ่มแล้วก็กรอบนะครับ
กรอบเนาะค่ะ คือจั่งเห็ดอีหยังเนาะพี่แจ็ค เห็ดอีหยังก่อน เห็ดที่เพิ่นเอามาย่างน่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆ แหม เห็ดออรินจิบ่ เอ็มก็จำชื่อบ่ได้นั่นล่ะจ้ะ คือกันเลยค่ะ บ่เหนียวเลยค่ะ เอ็มเอามาผัดกะเพราพู้นแหล้ว แต่ละ ต้องหาหม่องจับตั๊ว <laughs> อ้วนน่ะ โอ้ย อ่อนๆ ใหญ่คักพุ้นนะจ๊ะ อ่ะ บัดนี้สิเอาตะกร้าออกไปโชว์ได้บัดนี้ค่ะ ตะกร้าติดร่องพอดี เมื่อกี้มันบ่มีแนวตั้ง เอ็มก็เลยเอาไปไว้แซบพุ้นเนาะค่ะ นี่ เต็มแล้ว เต็มแล้วค่ะพี่น้อง
หล่น
เอาออกไว้นี่ก่อน เอาซ้ำมาบัดนี้ ซ้ำมาไว้ไสล่ะ ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ได้บ่คะ บ่มีแนวตั้งโอ้ย
พอดีเลย
อันโรงเรือนบ่มาตรฐานคือเพิ่น เฮ็ดแบบว่าน้อยๆ เด้อจ้ะ เอาผ้าสแลนคลุมเอา แล้วก็ซั้นเหล็กนี่ก็ให้อันเพิ่นเชื่อมให้ เหล็กก็เหล็กแบบที่ถูกที่สุดในร้าน ไปถามซื้อเหล็กเพิ่น อัน หนูขอเหล็กที่ถูกที่สุดในร้าน <laughs> อุ้ย ปานนั้นก็เส้นละ 200 พุ้นเด้อค่ะ ช่วงนี้เหล็กแพงบ่ แล้วก็บ่น่าเชื่อ หลังจากที่เอ็มลงคลิปไปเมื่อวานเนาะค่ะ ที่เอ็มแบบเก็บเห็ดนี่ล่ะ มีพ่อแม่พี่น้องอะ พี่แจ๊ค เพิ่นให้ความสนใจคักอีหลี ในเรื่องก้อนเชื้อเด้อค่ะ เพิ่นก็ถามเอ็มเข้ามาหลาย แต่ว่าก้อนเชื้อนี่คือเฮาบ่ได้ขาย หมายถึงแบบเอ็มบ่ได้เฮ็ดเองแหมค่ะ เอ็มมันซื้อเพิ่นมา เอ็มซื้อก้อนเชื้อแบบที่ว่าพร้อมเปิดดอกมาเลยเด้อค่ะ โอ้ โอ้ เหี่ย เหี่ย
หลุดมือ
โอ้ย เกือบหลุด นี่ค่ะ ช่อนี่แน่นจักหน่อย สูง อ่ะ พี่แจ๊ค ใส่ละ มา เข้ามาทางในก่อนนะคะ ช่อต่ำก่อนน่ะเนาะ
เอาล่างก่อน
เมื่อกี้เว้าเรื่องก้อนเชื้อเนาะ เดี๋ยวเอ็มจะบอกหม่องติดต่อนะคะ เอ็มบ่ได้เฮ็ดเอง ตัวเนี้ยก้อนเชื้อสิเป็นก้อนเชื้อที่มาเฮ็ดมาจากฟางข้าวเด้อค่ะ เพิ่นอัดมาจากฟางข้าวหรือว่าตอเฟียงบ้านเฮานี่ล่ะ เอ็มซื้อแบบสำเร็จเพิ่นมาเลย จากโรงงานเห็ดที่เพิ่นอัดมาเนาะค่ะ โอ้ย หนักแฮง โรงงานเพิ่นน่ะ อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง ชื่อว่าโรงงานอัน ซูปราฟาร์ม เคเค เนาะค่ะ โรงงานเห็ดขอนแก่นน่ะล่ะค่ะ ลองพิมพ์เข้าไปในเพจเลยเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมีแบบขายก้อนเชื้อเนาะ แต่ว่าอันเอ็มคือว่าล่ะ เอ็มอันแค่เก็บ แค่เอาก้อนเชื้อนำเพิ่นมาวางแบบนี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดมา โอ้ย เพิ่นก็บอก เพิ่นก็สอนวิธีเก็บเอ็มมาเด้ เพื่อที่จะบ่ให้แบบแผลช้ำจนเกินไป เฮาก็โยกไปโยกมา หามุมว่าซั่นว่า นะคะ แต่ว่ามือเอ็มก็แบบบ่ทันได้คุ้นคือเพิ่นน่ะเนาะ ก็เป็นเฮ็ดยากๆ แต่ทางฟาร์มเพิ่นเฮ็ดง่ายๆ เพิ่นใส่มือเดียวหัก ดึงโยกหัก
เพิ่นก็มืออาชีพแล้วเนาะ
มันเต็มอีกแล้วพี่แจ็ค ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ สามนี่เต็มอีกแล้วค่ะ
สิบ่ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่ติครับ
สองช่อ สามช่อเนาะ เฮาก็วางไปเลยล่ะ เนี่ย ยังค่ะ เอ็มสิเฮ็ดมือเดียวคือเพิ่นเนาะ เอ็มก็สิจับถุงไว้ แต่เอ็มก็ดึงบ่ได้ แฮงดึงก็บ่ถึง ต้องหามุม ชึบ หมุน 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 โยก โยก ว่าซั่นว่า นี่ ได้แล้วจ้ะ โอ้ย สุดยอด งามคักเลยค่ะ มีแนวใส่แล้ว ถือมาแค่สองอันเนาะค่ะ เอาไว้ก่อน เมื่อกี้พี่น้อง ไอ้ภาพตัดไปจักหน่อยค่ะ เพราะว่าอันเอ็มอันมันเต็ม เต็มซ้ำ เอ็มก็เลยไปเอาถาดมาใส่ใหม่ ป๊าด บ่น่าเชื่อ เนี่ยค่ะ เอาถาดมาวาง เลยได้มาเก็บต่อ นี่เด้อค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บอย่างรวดเร็ว ชึบ ออกได้บ่เนาะ แถวนี้ใหญ่แฮง เนี่ยค่ะ ถ้าฝั่งหนึ่งใหญ่ ช่อเมื่อกี้นะคะ ที่เอ็มเอาออกไป อีกด้านหนึ่งสิบ่ใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ได้ส่ำนี้เอง เต็มที่แล้ว อันนี้เนาะ โอ้ย น่าจะเบิดแล้วล่ะค่ะ พวกนี้อะ นี่น่าจะเป็น ซุมนี้เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยค่ะ สองก้อนสามก้อนทางในเนี่ยค่ะ กับแถวข้างล่างอะ ต้องเป็นรอบเก็บมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ใหญ่แล้ว เห็ดนี่ใหญ่ไวไวเด้อค่ะ เก็บทุกมื้อเลย ตอนแรกเอ็มนึกว่ามันแบบสิเก็บมื้อเว้นมื้อเนาะ แต่ว่าที่ไหนได้ ต้องเก็บทุกมื้อเลยแหมค่ะ จัดเรียงก้อนเชื้อให้นี่กันก่อน ไป อันนี้สิพาพี่น้องไปตัดขาเห็ด แล้วก็แพ็คเห็ดเนาะค่ะ นี่เด้ ดอกนึงนะ เอาถาดนี่มาก็เต็มคือเก่า สี่ช่อเนี่ยค่ะ ได้ปะนี่ เอ้า ยายลำมาพอดี ใส่เลยล่ะ <laughs> ถือซอยได้แม่ ไป เข้าไปตัดขาเห็ดกัน มื้อนี้เก็บพร้อมกันได้สาม โอ้ย สามตะกร้า มาค่ะพี่น้อง เอ็มสิตัดขาเห็ดบัดนี้จ้า เริ่มจากช่อใหญ่ก่อน โห ขอชั่งเบิ่งแหน่แม่ หนักเท่าใด อยากรู้ซื่อๆดอก ปื๊ด 8 ขีดกว่า เกือบ 9 นะคะ
เกือบโลนะครับ
เฮ็ดถุงละครึ่งโลคือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิเฮ็ดให้ยายลำ ชึบ แป๊บนึงเด้อ
มาสิแกะเด้อ ถากมาตั้ง
แม่แกะไว้ถาดนี่แหละ เอ็มสิตัด
อันนี้บ่ต้องแกะ หนีบ หนีบน้อยๆ นี่เอาเลย
โอเค ตัดแล้วก็เอาใส่ถุงคือเก่านะจ้ะ มื้ออื่นก็สิได้เก็บอีกเด้แม่ เอ็มเบิ่งแล้ว
เก็บ
ก็สิพอกันนี่ล่ะจ้ะ
เว้นมื้อบ่ได้หรอก คันมันได้ขึ้นจั่งซั้นดอก ใหญ่ไวคัก
ถึงช่วงนี้คือจั่งสิมีฝนนี่ล่ะ เป็นแบบ เป็นครึ้มๆ มีฝนรินๆ แหน่ ทางอื่นเพิ่นฝนตกเด้อค่ะ แต่ว่าทางบ้านเอ็มแหม บ้านเอ็มนี่ล่ะ ทำท่าเป็นตาสิตกแฮงก็บ่ตกแหมค่ะ
จั่งซี้ก็เอาเลย
มื้อนี้ เนี่ย ถ้าฝนตกลงมาเนาะ เห็ดก็สิออกดอกดี ก็สิชื้นแหน่จักหน่อย ตัดอันนี้ออกหลายๆ บ่ได้เกี่ยวว่าได้น้ำหนักหรือบ่ได้น้ำหนักเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดขายให้เพิ่นตามที่พ่อแม่พี่น้องเฮาในหมู่บ้านเพิ่นสั่งเนาะค่ะ นี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นแบบดีๆ ได้กินเห็ดสดใหม่แซ่บๆ แน่เนาะค่ะ มือใหม่หัดขาย ใหญ่คักเนาะยายลำ ตาสะออน ยายลำเพิ่นก็ตื่นเต้นเด้ค่ะพี่น้อง พาเฮ็ดอันนี้ก็ม่วนเด้ เพราะว่าเห็ดออก เฮาก็ได้แบบ แต่ละช่อแต่ละมื้อบ่คือกันแหมค่ะ มีแต่ช่อใหญ่ๆ แล้วบัดนี้เฮาก็ได้เห็นทุกมื้อ เฮาก็ตื่นเต้นเนาะ หลังจากที่ลงคลิปไปเนาะ เพิ่นก็ ที่เอ็มบอกเมื่อกี้ พี่น้องอาจสิบ่ค่อยเข้าใจเนาะค่ะ บอกไปถึงแบบว่า สมาธิก็อยู่ที่กับการดึงเห็ด พอดีคลิปที่ลงไปเนาะค่ะ ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ จากทางไกลที่เพิ่นรับชมคลิปเนาะ เพิ่นก็สิให้ความสนใจแบบว่าสนใจก้อนเชื้อเนาะค่ะ เอ็มก็สิบอกตรงนี้เลยว่าเห็ดตัวเนี้ย เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดนางรมเทาเด้อจ้า เห็ดนางรมสีเทาเนาะค่ะ จะแซ่บอร่อย เหมือน คืออันนี้เฮาปลูกด้วยฟางข้าวเนาะค่ะ แล้วมันก็เลยแบบมีความอวบอ่อน แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไหมค่ะ ดอกใหญ่ ดอกก็อ่อน ก็เลยเหมือนกับไอ้เห็ดภูฐานติแม่ เห็ดสีดำๆ ไหม
เออ
ใกล้เคียงกันแบบ
หวาน
แทบจะเหมือนกันเลยนะคะ
บ่ขิวเด้อพี่น้องนี่
เนี่ยค่ะ
หวาน ยายลำกินแล้วหวานนี่
แต่ว่าบัดนี้ที่ <laughs> เป็นหยังคือต้องมีแต่ว่า แต่ว่านี่หมายความว่าหมู่เอ็มบ่ได้เฮ็ดก้อนเชื้อเอง บ่มีก้อนเชื้อเด้อค่ะ ก้อนเชื้อเอ็มซื้อมาจากโรงเรือนของเพิ่นที่เพิ่นเพาะเห็ดขายเนาะค่ะ เฮ็ดก้อนเชื้อขาย
40 บาท แถมผักอีตู่พร้อม
ผักอีตู่เฮาก็ปลูกเองอยู่นะ ตัด ตัดขาออกเต็มๆ แต่ว่าอั่นพ่อแม่พี่น้องเฮาในหมู่บ้านนางิ้วนี่แหมค่ะ บ้านหมู่เอ็มนี่ล่ะ อุ้ย เพิ่นก็อุดหนุนดีดี อุดหนุนลูกหลานบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็สั่งกินแล้วก็ดีใจอยู่ที่เพิ่นแบบได้พากันกินเห็ดสดๆ นะคะ บ่แม่นว่าเห็ดที่ค้างคืนมาจากตลาดเนาะ อันนี้คือเฮาเก็บแล้วเฮาก็เอาไปส่งให้เพิ่นได้เลย ก็มีบ่หลาย <laughs> ผู้ใดอยากได้หลายก็แบบ บ่แม่นว่าจะได้เลยเด้อค่ะ คือเพิ่นก็รอแหม เพิ่นก็จองเข้ามา อย่างยายลำไปเอาไปส่งจั่งซี้ เพิ่นก็แบบฝากว่า เออ มื้ออื่นเอามาให้แหน่เด้อจั่งซี้นะคะ พอนี่ล่ะ มันก็เลยวนลูปมา พอหมู่เอ็มได้เก็บอีกก็เอาไปส่งเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ มื้อนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานนะคะ โอ้ย ตาแบงทันได้กินเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยว
เอาพั่วใหญ่ๆ
ต้อง
ดอกใหญ่ๆ
ไปเฮ็ดสู่พ่อกินก่อน มื้อวานนี่ไปเว้าอวดตาแบงว่าได้เก็บเห็ดแล้ว ดอกใหญ่แฮง อันยายลำคัดออก ย้านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่มักเนาะค่ะ ดอกใหญ่คักๆ น่ะ บัดนี้ตาแบงเลยว่า แบบนั้นตั๊วมันแซ่บ ว่าซั่นว่า อยากกินดอกใหญ่ๆ บ่มักดอกน้อย ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเอ็มก็สิได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อกินอยู่ เฮ็ดเมนูอิหยังดีเนาะพี่น้อง แม่มักเมนูอิหยัง
โอ้ย กินได้หมดละ ผัดกะเพราก็กินแล้ว นึ่งก็กินแล้ว
<laughs> ช่วงนี้แบบ กินแต่เห็ดอะค่ะ เมนูประจำเลย ปลูกเห็ดก็เลยแบบว่า มักกินแต่เห็ดเนี่ยค่ะ กินให้แบบ อิหยังก่อ เอียนไปกันไปเลย ยายลำนี่เพิ่นเป็นคนมักกินเห็ดแฮง เดี๋ยวเอ็มบอกความลับเพิ่นก่อน เวลาที่เพิ่นไปข้างนอกหรือไปแวะตลาดทางใดนี่ สิ่งที่เพิ่นต้องซื้อกลับมาก็คือเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเห็ดขอนขาว เห็ดนางรมนางฟ้าติแม่
เห็ดเผาะเห็ดคัก
เห็ดเผาะเนาะ เห็ดเผาะนี่ซื้อมาเทื่อละแบบโล 2 โลเลยนะคะพี่น้อง แพงปานใดก็ซื้อ บ่ได้มีว่าเสียดายเงิน คือในตระกูลเห็ดนี่เพิ่นมัก บัดนี้นี่ล่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เอ็มปลูกเห็ด ให้แม่ลาวได้กินให้จุใจกันไปเลย เพราะว่าบ้านเอ็มน่ะบ่กินเนื้อวัว จะกินหมูก็เลือกกินเนาะค่ะ พวกเครื่องในพวกหยังจั่งซี้ก็บ่กินจั่งซี้แหมค่ะ บัดนี้เมนูเห็ดก็เลยแทบจะเป็นเมนูหลักเนาะค่ะ ฟ้าวแพ็ค ฟ้าวเอาออกไปส่งเพิ่น ช่วงเช้านี่คือกำลังหากับข้าวเนาะค่ะ กับข้าวกับปลาเอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ แล้วก็ฟ้าวเอาเมนูเห็ดไปส่งเพิ่น
เลือกเอาเลย เจ้าอยากเอาเท่าใด
หยังหยา อันละ 40 บาทสิ
แม่น ดอกใหญ่ดอกน้อยผสมล่ะ แต่ว่าดอกใหญ่ให้เอาไปกินเบิ่ง
ดอกใหญ่กว่ากัน
ดอกใหญ่เอาไปกินเบิ่ง
ดอกเห็ดมันสอนเถอะ
แถวบ้านเฮาบ่ทันได้เคยเห็นแบบนี้แม่นบ่
บ่เหลียว หมู่เพิ่นมาขายทางอื่นมันก็บ่ดอกใหญ่ปานนี้เนาะ มันก็จั่งซี้เนาะ
ก็น่าจะเป็นก้อนขี้เลื่อยธรรมดาแหมจ้ะ ก้อนขี้เลื่อยมันก็น้อยสมก้อนเนาะ มันขึ้นอยู่กับอันสารอาหารในก้อนมันนั่นล่ะ กำลังเอาเห็ดใส่ถุงอยู่เนาะค่ะ พอดีไทบ้านเพิ่นได้ยิน เพิ่นก็เริ่มรู้แล้ว เพิ่นก็แวะเข้ามาซื้อถึงบ้านเนาะจ้ะ มีส่วนหนึ่งที่เพิ่นเอาไปแล้ว มื้อนี้ได้จักถุงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 5 โล เพิ่นเอาไปแล้วเนาะค่ะ หก เจ็ด แปด 8 โลครึ่งจ้า มื้อนี้ นี่ค่ะ ยายลำแถมผักอันอีตู่ให้พร้อม เอาพี่น้อง อันเริ่มสวยแล้ว เพิ่นสิเอาเห็ดไปส่งเนาะจ้า เดี๋ยวอันเอ็มสิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไป ฟ้าวเอาเห็ดไปส่งเพิ่น ที่เพิ่นสั่งเนาะค่ะ มาเลือกเอาเลยจ้า เอาถุงใด มักแบบใด อันนี้ถุงละครึ่งโล ถุงที่ยายลำมัดนี่ถุงละ 20 บาท 2 ขีดครึ่งนะคะ
ครึ่งโล
แม่นค่ะ เอาเลือกเอา มักช่อดอกใหญ่ดอกน้อย
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่ะ
ค่ะ
ดอกเดียวว่ะ ดอกตัวใหญ่